สวัสดีชมรมชาวออตูดที่น่ารักกับพนุ่มผมยาวทั้งหลายเอ้ย และวันนี้ก็มาถึงอีกครั้งในการบวกตัวตึงอีกแล้วเมื่อวานเพิ่งบวกไปวันนี้ก็บวกอีกแล้ว และที่แน่ๆเลยหลังจากที่ได้กวดของเราตบเทพบิวเป็นครี่มาแล้ว แบบปัดแบบฮุกใส่หน้าเลยแบบดังแปะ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  บอกคำเดียวว่าเทพบิวแมวเหงาถึงก็ร้องระงมกันเลยทีเดียว คือไปร้องอ้าวเรียบร้อยบิวเดี้ยงนะครับ <laughs> บอกคำเดียวว่าเทพบิวมีเดี้ยงนะฮะ แล้ววันนี้ก็มาถึงแล้วกับการที่เราจะชิงอันดับหนึ่งจากตัวยืนพื้นแบบโคตรตึง และอันดับหนึ่งในตอนนี้ก็คือ เทพโอบิตูด แต่ที่แน่ๆเลยวันนี้เราจะมากระทืบเทพโอบิตูดกันนะครับว่าใครจะอยู่ใครจะไปแล้วก็จะเหลือใครนะครับผมที่แน่ๆเลย วิการโจมตีเรา4 วิเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่เอาบับเบิ้ลคือลือพอสมควรนะตอนนี้ผมถามก่อนว่าใครจะไปฟะทำไมคนมันเกินฟะเนี่ยเฮ้ย และเราก็ตัดช่วงเวลาแสนยาวนาน กว่าจะได้คนไปเนี่ยก็คือ ก็จะตกลงกันได้ และต้องผ่านไปหลายน้ำกันเลยทีเดียวครับ และนี่ก็คืออันดับหนึ่งตัวยืนพื้น โอบิตูด เอาละฮะรอบนี้ตึงแน่นอน <laughs> ว่าใครจะอยู่ใครจะไปกันล่ะครับเนี่ย และที่แน่ๆอะไรเราจะไม่ทำการที่จะวางตัวเงินก่อนเพราะเราขิงเกินไป ในค่าลงที่500เหมือนกันนี่หว่านู่นมันก็500นี่ก็500ผมก็เลยทำการที่จะ วางตัวมันก่อนและ นี่ตั้งนี้เลยปริ้งนี่ รอแบบสแมัชใส่ได้ให้มือมันช้ำก่อนแล้วค่อยใช้ต้นตีนอะไรอย่างเงี้ย ในการชาร์จหมัดที่กำมือได้อย่างแน่นเลยแบบกำมือแน่นเลยนะแบบ กำซะแน่นเลยพร้อมปล่อยหมัดแล้ว แบบกำแน่นแล้ว พร้อมต่อยอะไรเงี้ย เอาละครับผมว่าเดกุของผมนั้นแม่งโคตรตึงตอนนี้ชาร์จก่อน มอนยังไม่มารอแป๊บ <laughs> ตอนนี้กำแล้วแน่นแล้วตอนนี้แน่นแล้วเยอะ ไม่ได้เบ่งคือ อันนี้กำแน่นแล้วนะนี่เดี๋ยวได้ต่อยแล้วได้ต่อยแน่นอน เยอะ เอ๊ะ ต่อยสักขี้ดินกระเด็นเลย ย่าเปี้ยงเข้าให้โอ้โหบอกคำเดียวว่าหมัดเนี่ยหนักเบ้าหน้าจริงๆครับขี้ดินกระเด็นอ่ะ
2 hours later.
แย่แล้วผมแค่อยากจะซื้อชุดไก่สักชุดหนึ่งแต่ Robux ของผมนั้นไม่พอเฮ้ยเติมอย่างนี้มันก็แพงอย่างนั้นเหรอเฮ้ยอย่างนี้มันต้องสักหมัดแล้ว มาถึงความยุติธรรมเบ้าหน้าจอไปซื้อคือยังแพงไปอีกใช่ไหม แต่เดี๋ยวก่อน เรายังมี ร้านแนะนำ DogBux Shop ร้านบริการเติมเกมราคาถูกสุดคุ้มรวดเร็วทันใจพร้อมบริการต่างๆอีกมากมายอาทิเช่นบริการเติม Robux ID Pass บริการ VIP Server เรท6บริการกด game pass map Blox Fruits บริการกดผล map Blox Fruits บริการกด game pass และกดผล King Legacy บริการกดเพชร map All Star และบริการกด game pass map Anime Fighting และยังไม่พอยังมีบริการกดเติมคูปอง RoV Free Fire Valorant โอ้พระเจ้า เยอะจัดจัดและบริการเติมอื่นๆอีกมากมาย ให้ทุกท่านเลือกสรร และบริการ rate 10ใกล้จะหมดแล้วนะ rate 10อะรีบๆล่ะ
Я буду устраивать спасибо.
และแล้วก็ตัดมาในช่วงเวลาที่แม่งโคตรตึง ตอนนี้มันจะหลุดเว้ย ผมก็เลยอัปเกรดแบบเบิ่มๆในการซอยหมัด เย้เปี้ยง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 แหละในการ burn หมัดอย่างโหดร้าย บอกคำเดียวว่าศัตรูเนี่ยหน้าพุนกันเลยทีเดียวครับ ภายใน4 วิในการซอยแบบโคตรยิก ยิงลำแสงพิฆาต คือแม่งหมัดไวเกินยันต่อยมันเป็นแสงอ่ะ แม่งโหดขนาดไหน ตอนนี้เมื่อหมัดเจ็บแล้ว เราก็ใช้ส้นตีนแทนแล้วครับ จังหวะนี้ ในการชาร์จ Rider Kick แล้วก็ถีบเข้าเบ้าหน้าศัตรูอย่างโหดร้าย เหมือนเดิมฮะ Rider Kick แล้วก็เปี้ยงเข้าให้ โอ้โห แบบเน้นๆอ่ะ เน้นๆปลายคางนะ ไม่ใช่ใบหน้า ไอเชี่ยโคตร OP ย่าแล้วก็เปี้ยงเข้าให้แบบเน้นๆนะครับ ดูฝั่งนี้ดิครับ โอ้โห จะ wave ที่30อยู่แล้ว ยังอัพไม่ตันอีกเหรอพี่ ด้วย damage 2 ล้านผมต้องรอตรงนี้อีกประมาณ10 ปีครับ กว่าถึงเขาดำกว่าถึงเขาจะอัพตันด้วยเงิน5 ล้านเนี่ยก็คือแบบ ผมต้องยืนหลับอยู่ตรงนี้ ประมาณเกือบครึ่งชั่วโมง บอกคำเดียวว่าเขาจะตันตัวหนึ่งเนี่ย5 ล้านเลยนะ โคตรเบิ่ม
2 hours later.
และเวลาก็ผ่านไป ตอนนี้ผมยืนท่ามกลางระเบิดของโอบิตูดอันแสนเบิ่มเบิ่ม และตอนนี้เราจะได้เห็น damage ที่อัพตาม5แล้วนะครับอัพตัน5 ล้าน ด้วย damage 3,643,000 27.29 หน่วย และก็วิการโจมตี 5.4 และระยะ 115 หน่วยครับผมท่านผู้ชมเบิ่มเบิ่มบอกคำนี้ว่าต่างกันประมาณวิหนึ่งเพราะมันมี 4 แถมด้วยนะครับ ฝั่งนู้นก็ 4 เหมือนกันนะ มันจุด 4 เหมือนกันนะครับ บอกคำเดียวว่า แต่อย่าเพิ่งดูถูกดูแคลนไป เพราะว่าโอบิตูดนั้นมีการเผาไหม้แบบโคตรเบิ่มไฟน้ำซีอิ๊วสีดำบอกคำเดียวว่าน้ำซีอิ๊วสีดำเนี่ยครับโคตรน่ากลัวเลยครับผม <laughs> บอกตรงนี้เลยว่าแม่งน่ากลัวจัดๆนะครับ ในการชาร์จบอลแล้วก็ต้มระเบิดเป็นเม็ดพริก เชียร์ทำไมต้องสีชมพูด้วยวะเนี่ย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมต้องสีชมพูปลุ่มสีม่วงสีชมพูวะตอนนี้ตาของผมเนี่ยเห็นเป็นสีชมพูก็ดีแล้วอันนี้ไม่เห็นเป็นสีม่วงอะนะ แน่นอนผมไม่ใช่เกรย์แน่นอน <laughs> อะไรวะเนี่ย ดูฝั่งนี้ครับ ก็ Rider Kick เข้าเบ้าหน้าเหมือนเดิม แบบเต็มตีนนะ เต็มตีนเต็มสูบผมก็เลยทำการที่จะวางตัวเพิ่มแบบเบิ่มๆและอัปเกรดเต็มตีนเต็มสูบอีกหนึ่งตัว บอกเขาด้วยว่าชาร์จแล้วก็เปี้ยงถีบเบ้าหน้าเหมือนกันนะฮะ มาแล้วมาแล้ว โดดโอ้ยยังด้วย damage 3,200,000 14,017.45 หน่วย วีการโจมตี 4.25 และระยะ 72.5 บอกคำเดียวว่า damage ต่างกันประมาณ 400,000 นะครับ damage ฝั่งเขามากกว่า แล้วก็มีเผาไหม้นะซีอิ๊วแต่ความเร็วเรามากกว่า ประมาณตีไปหนึ่งเลยละกันเกือบหนึ่งอ่ะประมาณ เท่าไหร่วะ0.0.85วะประมาณนั้นนะ0.75อะไรประมาณนั้นนะครับผมก็ตีเป็นหนึ่งละกันถ้าขนาดเนี้ย <laughs> เกิน50ก็ปัดขึ้นนะจบข้าวโอ้โหหลักการคณิตศาสตร์เกรด8เอาละครับ ตอนนี้ก็ทีเบ้าหน้าแบบเน้นๆเต็มตีนและเต็มสูบ เยอะเปี้ยงเลยรออัปเกรดตรงนี้แล้วกันแบบ ตัดข้ามนะไม่งั้นนานเกินบางที
2 hours later.
และแล้วเราก็ตัดข้ามมาในช่วงผมอัพตัวละครทั้งหมดได้ตันหมดแล้ว ทั้งหมด 8 ตัวละครใน wave ที่ 61 ครับท่านผู้ชม โคตรเบิ่มมาครับน้องๆในการกระโดดถีบเข้าเบ้าหน้าพร้อมกันแบบอลังการงานสร้าง โต้มโอ้โหเละเป็นขี้ตอนนี้คือแม่งเห็นแต่แสงเชื่ออะไรวะเนี่ยผมเลยทำการวางคีราเพิ่มกลัวเขากดไม่ทัน แต่ที่แน่ๆเลยก็อาจจะกดทันอยู่แล้วนะแต่ผมมีเงินไงก็เริ่มมีเงินเยอะตอนนี้คือแม่งเงินเหลือนะครับผมก็เลยไปวางคีระเล่นอะไรเงี้ย <laughs> แม่งโคตรตึงเลยชิบหายแต่นี้ทำการ Rider Kick เข้าเบ้าหน้าแบบลำแสงสวยงามอร่างกระจ่างแท้แลตะลึงกันเลยทีเดียวตึงๆเชียโคตรตึงมาดูฝั่งนี้กันนะครับว่า ดูดิฮะ1 2 3เอ้าตัน3ตัวเองเหรอครับนั้นโอ้โหอะไรกันครับเนี่ยฝั่งนี้ตันแค่3ตัวในการระเบิดน้ำซีอิ๊วเผาไหม้สีดำแต่ฝั่งผมงั้นก็ Rider Kick ยังเต็มสูบและก็งัดเต็มเหนียวเต็มหน้าอย่างปลายคาง บอกเขาด้วยว่าชาร์จทีได้เปรี้ยงเต็มตีนนะครับงัดเต็มตีนจริงๆฮะ Rider Kick เอิ่มเข้าไปแบบโอ้โหเบิ่มๆอ่ะคือผมไม่อยากจะอธิบายความแรงของส้นตีนของเขา แต่รู้อย่างนี้เลยว่า ถีบทีเดียวถ้าโดนเนี่ยมีตายแน่นอนนะฮะด้วย damage 3 ล้านแม่งมีตายโต้เมถีบเอาตายนะผมไม่ได้ถีบเอาเป็นนะไม่ได้ถีบเอาอยู่นะฮะถีบเอาตายแน่นอนนะฮะหนักหน่วงจริงๆผมก็เลยทำการที่จะวางคีราเพิ่มเพราะเงินผมเหลือฮะ <laughs> ตอนนี้ก็3 ล้านแล้วเหรอที่เหลือเนี่ยให้ตายเถอะแต่ฝั่งนู้นก็ทำการที่จะเผาไหม้น้ำซีอิ๊วแถมไม่หลุดมาเลยแม้แต่น้อยดูดิครับ เชี่ยเผาน้ำซีอิ๊วสีดำไม่เป็นล้านอ่ะ ดูดิในการลงก็3 ล้านใช่ไหมปุ่มแล้วก็เผาอีกโอ้โหบอกคำเดียวว่าโอ้โห โน้ตหนึ่งจริงๆครับตัวนี้เบิ่มขนาดผมมี3ตัวต่อ8นะเนี่ยจะเหลือปะวะ ฝั่งเขา3ตัวฝั่งเรา8ตัวใครจะอยู่ใครจะไปครับจังหวะเนี้ย3ต่อ8หรือว่า3รุม8หรือว่า8รุม3กันแน่ฮะจังหวะนี้ฮะ <laughs> ให้ตายเถอะตอนนี้ผมว่าไรเดอร์คิกยังต่อเนื่องจนศัตรูนั้นตัวระเบิดตายกันหายยกโดงกันเลยทีเดียวครับใน wave ที่65ตึงจัดนะครับน้องๆโอ้โหอะไรกันเนี่ย ใครจะอยู่ใครจะไปครับจังหวะนี้แต่หลายคนก็เดาว่าโอวิตูดก็ชนะเหมือนเดิมเพราะว่า damage เผาไหม้นั้นอันแสนรุนแรงกับวง AOE ที่โคตรจะเบิ่มเกินไปของเขา แถมการไล่ skill แต่ละครั้งอยู่ที่5วินาที ฝั่งนี้ต่างกันไปเกือบวิหนึ่งแต่ก็เอาเถอะครับ ก็4วิปะทะ5วินะ เรามาดูกันนะครับว่าใครจะอยู่ใครจะไปครับเบิ่มเบิ่มคือลือเลยตัวนี้ดูฟาดเข้าไปครับโอ้โห เฮ้ยแทบไม่สะเทือนเลยนะทางฝั่งของโอวิตูดนี่แทบจะไม่หลุดเลยครับท่านผู้ชม ตึงเกินปุยมุ้ยเนี่ย เฮ้ยผมดึงกลับคัน คันกันเลยทีเดียวคันหัว เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยในฝั่งของผมแม่งจะหลุดแล้วแต่ก็โดนส้นตีนเดกวดที่อยู่แถวหลังก่อนครับ คือแม่งเดกวดที่อยู่แถวหลังนี่ประมาณ6ตัวนะฮะลุมกระทืบยังโหดร้าย บอกคำนี้ว่าตีน6ตีนที่ประเคนใส่เบ้าหน้าเนี่ยน่าจะตายตัวหนึ่งแหละคือแบบ เปิ้มคือแม่งแตกอ่ะแตกแน่ๆนะครับรับประกันนะฮะปลายคางเนี่ยน่าจะไม่เหลือล้าวยันกระดูกเครื่องในนะครับผมเละแน่นอน โอ้ดูครับเฮ้ย แต่ฝั่งนู้นแม่งไม่หลุดเลยว่ะ ช่องแคบบุวิดาช่องที่3หรือช่องสุดท้ายน่าจะไม่หลุดมาเลยครับท่านผู้ชม ในการเผาไหม้สรรพสิ่งให้เป็นเท่าฐานไฟนาซีอิวหรือจินจักะของเขา เชียดเบ่งตึงดูดิครับฝั่งผมนี่คือแบบโอ้เชี่ยเชี่ย เฮ้ย โอ้โหโคตรลุ้นจะหลุดแล้วเหรอ จะหลุดแล้วอ่ะแล้วเลือดประมาณแดงๆแล้วนะครับ อันนี้ไม่ใช่เลือดเทานะ เริ่มเลือดแดงแล้วเลือดเขียวกำลังมาเฮ้ยแต่ฝั่งที่แม่งไม่หลุดเลย เฮ้ยตอนนี้6ตัวละครกำลังลุมกระทืบอย่างโหดร้ายภายในเปียกเดียวเปียกเดียวตุ๊บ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  เฮ้ยบ้านะ อะไรกันเนี่ย6-3บ้าไปแล้ว เฮ้ยไปตัวนี้โอ้โหเลือดเยอะเลือดเยอะเบ้าไปทีนึงป๊าบ ไม่ตายอยู่ตัวนี้ฮะเบ้าทีนึงเชดตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ ป๊าบตัวแตกตัวนี้ตัวนี้แตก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 เอ้ยตัวนี้ เรียบร้อยเสียแพ้ สุดท้าย เราก็โค่นอันดับหนึ่งอย่างโอบิตูดไม่ได้อย่างนั้นเหรอ ตึงเกินปุยมุ้ยดูดิแม่งแทบจะไม่หลุดช่องสุดท้ายมาเลยคือแม่ง อะไรวะมันตึงเกินไปป่ะ ตึงเกินไปหรือเปล่าน้องๆบางที โอ้โหให้ตายเถอะดูดิโอ้โหแม่งดู ฝั่งผมนี่ยังจะหลุดเข้าอีกเหรอหมดแถบแล้วอะ คือแม่งหมดแถบแล้ว เฮ้อ ฝั่งโอบิตูดไม่หลุดมาสักตัวให้ตายเถอะ GGWP Easy eSport ปิดแม่งเลย